สะดวกนะครับเราบอกช่างว่าช่างสะดวกยังไง ช่างทำอย่างนั้นแหละ เป้าหมายคือวัตถุประสงค์คือ ยังไงก็ได้ขอให้ช่างมีจุดเกาะเกี่ยวตลอดเวลาขณะปฏิบัติงานบนที่สูงเราจะบอกกับทางผู้ปฏิบัติงานหน้างานอย่างนี้นะครับเพราะบางทีเราไปบังคับเขาไม่ได้ว่าเอ้ยพี่ต้องไปทำไลน์อย่างนั้นนะพี่ต้องไปทำไลน์อย่างนี้ คือบางทีความคิดเราอะเราให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ ความสะดวกหน้างานเนี่ยเขาทำได้จริงไหม ถ้าเขาทำจริงไม่ได้เขาก็จะไม่ทำหรือว่าเขาทำไลน์ไว้ตามคำสั่งเราอย่างเงี้ย ทำไว้อย่างนั้นแหละทำไว้ให้รู้ว่าทำตามคำสั่งแต่เขาเกาะได้ไหม เขาเกาะไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกผู้ปฏิบัติงานหรือว่าช่างที่อยู่หน้างานเนี่ยช่างทำไลน์นะถ้าเขาถามว่าทำยังไงพี่จะมัดยังไง ผมให้แนวทาง2อย่างคือช่างจะทำเป็นแนวระนาบ เป็น หรือทำเป็นแนวดิ่ง เข้าใจคำว่าไลน์แนวระนาบกับไลน์แนวดิ่งเนาะ
หน้าเชกขอตัวแป๊บนึงนะหัวหน้าเชก
โอเคนะครับช่างจะทำยังไงก็ได้นะครับ ขอให้ช่างเกาะเกี่ยวได้อย่างปลอดภัยแค่นั้นเองมีจุดเกาะเกี่ยวตลอดเวลาเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นไปทำงานบนหลังรถบรรทุกนะครับแล้วก็เรื่อง